สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นทีมคริมสันแมงกะพรุนสตาร์ดัสแบล็คเพิร์ลกัน เป็นทีมนี้เลยที่เราเนี่ยได้ทำการรีวิวไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมทำการปรับท็อปปิ้งใหม่ ก็ใส่ตามนี้เลย ปรากฏว่าเล่นโคตรเข้ามือ โอ้โห ชนะอย่างรัว <laughs> เออจริง กล้า confirm แบล็คเพิร์ลเนี่ยมีการปรับปริมาณ cool time เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการ cut off บางส่วนเพิ่มเติมไปนะครับ มาไปดูกันดีกว่าสำหรับคนที่กำลังหาทีมใหม่นะครับ แล้วคุณมีคริมสันแล้ว ผมมองว่าแมงกะพรุนหรือฟิลเจลลี่ฟิชเนี่ยโคตรเจ๋งมา อุ้ยตาแรกเจอฉลามเลยว่ะ โอ้โห ลองดู ฉลามว่านี่เขาก็มีฟิลเจลลี่ฟิชเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีการล็อกมาใส่เรา แต่ว่า damage เราจะหนักหน่วงมาก ไอตัวแมงกะพรุนเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามีการล้างโล่นะครับ เป็นอะไรที่โคตร perfect จริงๆ มันช่วยให้ทีมเนี่ยได้เปรียบมากในช่วงต้นเกมนะครับ โอ้โห คิมสันเราแตกว่ะแต่ว่าเอาคืน สำหรับน้องฟิลเจลลี่ฟิชนะครับ สามารถใส่ได้หลักๆ2แบบ ไม่ว่าจะเป็น cool time ล้วน หรือจะเป็นโจมตีล้วนก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องอ่ะออก skill ไว และถ้าใส่ cool time มันอาจจะไม่แรงมาก แต่ข้อดีคือเขาจะมีการ มุดหนีจังหวะ damage ได้ในบางครั้งนะครับ เป็นข้อดีไป โอ้โห สำหรับการ heal น้องเนี่ยจะช่วย heal ก็ต่อเมื่อน้องตายไปนะครับ อันนี้เป็นจุดที่หลายคนถามมา ก็ถ้ายังอยู่ในสถานะที่มีชีวิตอยู่ มันจะยังไม่ได้ช่วยเราฮิล204ว่ะ โอ้โห โคตรตึง คนนี้ตึงจริงนะครับ เป็นทีมอะไรวะ มองไม่ทันอ่ะ ผมมัวแต่พากคลิปอยู่ อ๋อ ลูกอมมินนะครับทุกคน มา ลูกอมมินจะได้ในเรื่องของ damage อุ้ยแตกว่ะ ลูกอมมินมันปรับ damage ให้ธาตุน้ำเนี่ยโกงมากขึ้นนะครับ โอ้โห แต่ว่าเราไม่แน่เหมือนกัน เรายังมี damage อยู่ อ้าว จึ๊บ ตึง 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 เรียบร้อย สตาร์ดัสขอหน่อย โอ้ยจังหวะเราดีกว่านิดนึง ลูกอมมินไปแล้วเกมพลิกนะครับ เกมพลิก หวังว่าเราจะได้ ล้างโลก เคาะไปทีนึง โอ้โห เกมพลิกเฉย <laughs> อุ้ยอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย สตาร์ดัส โอ้โห มีตัวช่วย โอ้โห ก็ดูเอาโกงกว่าจริงนะครับแม่งเจ๋งอะ เป็นตัวที่แบบ แก้ทาง meta ได้ดีนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ตัว heal ส่วนใหญ่มีแต่โล่สแนปดากอนพาเฟ่อะ ก็จะเสียตรงนี้ไป ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ โอ้คนนี้ rank ต่ำไปอ่ะลองกระทีมังกรไหมแต่ว่าสมบัติเขาก็ยังไม่แน่นอ่ะลองดูลองดู ได้ดูจังหวะเกมว่าเจอตระกูลมังกรพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหหมื่นกว่าเลย <laughs> มังกรแม่งบางคนก็ยังแบบใช้อยู่นะครับ ผมมองว่ามันยังเก่งนะ ไม่ถึงขั้นตก meta ไป คือ damage น้องอะถ้าน้องได้ยื้อเกมมังกรก็ยังเอาเรื่อง ปึ๊บปึ๊บ ก็ไม่มีอะไร จริง เฉยๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหาคู่แข่งที่แบบตึงมือกว่านี้โดยการดูที่กระดานแก้แค้นก็ได้ เพราะน่าจะโอเคกว่านะ โอ้โห โอ้โห บทจะบวกก็บวกรัว 2471อ่ะ ไป น่าจะเป็น3 damage อุ้ย ทีมเดียวกัน โอ้โห ผมกล้าพูดเลยว่าน่าจะเป็น meta ใหม่นะครับสำหรับน้องแมงกะพรุนเนี่ย เริ่มเจอ top เซิร์ฟหลายคนเนี่ยใช้แล้ว เพราะว่ามันดีอะ skill มันดี แรงมาก มันทำให้ทีมเราเนี่ยตีแรงมากนะครับ โอ้ย แต่ว่าโอ้โหสูสีว่า แต่เขาหนักหน่วงอะคนนี้573น่าจะโดนว่ะ <laughs> โอ้ยเขาแม่งตึงกว่า แพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ อันดับมันเถื่อน สู้ไม่เข้า เอ้ย แต่ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะครับ แบ็คเพิร์ลเรา แบ็คเพิร์ลเก็บ เอ้ย ได้อยู่ยิวโอ้โห คิมสันแตก อ่ะ นิดเดียว นิดเดียว หวังว่าจะได้นะ ขอมุด ขอมุด มุดก่อน มุดก่อน แบ็คเพิร์ล <laughs> ทีมแบบเดียวกันตายไหม ไอ เจ้า โอ้โห ล็อก ไม่ใช่ล็อกสตาร์ ไอสตาร์ดัสเขาแตกไปเจอคนตึงนะครับคนนี้ 6 ดาวแล้วแม่งโคตรเร็วเลยว่ะ มาวันเดียวเขาเก็บไป 6 ดาวแสดงว่าน่าจะทุ่มนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีปริมาณการฮิวหลังจากตาย โอ้เจอทีมเดียวกันเฉยเลย ไม่เป็นไร เรามา test ทีมนะครับ โอ้โห เมื่อวานเนี่ยที่เจอจุดบกพร่องในจังหวะที่แบบเพี้ยนๆบางทีเป็นที่ cool time ของตัวละครเนี่ยยังน้อยไป วันนี้ผมเลยปรับเพิ่มมาหน่อยหนึ่งแม่ง รู้สึกมันดีขึ้นกว่าเมื่อวานจริงๆนะครับ โอ้ <laughs> คือถ้าคุณไม่แข็งจริง คุณเจอล้างโล่แล้วตีแบบนี้นะขี้แตกนะทำเป็นเล่นไป และตัวของ ฟิลเจลลี่ฟิชเนี่ยมันมีความอึดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่มี skill ซับความเสียหายให้กับตัวเองได้ ในตอนที่มันใช้ skill โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะครับ 1650 เดี๋ยวเราจะไต่ไปจน top 500ไหม ผมว่าน่าจะได้นะ เน็ตเป็นไรเนี่ยเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เซิร์ฟกำลังงงอยู่ช่วงนี้มันขึ้นแบบนี้บ่อยมากนะครับทั้งที่เน็ตก็ดี เป็นแบบหลายที่มากอ่ะจัดไปโอ้โหทีมเดียวกันอีกแล้วแน่นอนว่า top เซิร์ฟเนี่ยเริ่มจะใช้นะที่เราตีนี่คืออันดับโอ้โห664นะดังนั้นผมมองว่าค่อนข้างจะน่าสนใจ จากที่เราเจอมาเมื่อกี้เห็นไหมว่าเขาตึงเรา2ตัวใช่ไหมตึงสตาร์ดัสแล้วก็แบ็คเพร์ลเราเนี่ยเห็นไหมตึง4ตัวสำหรับการตึงผมมองว่าเป็นการสุ่มนะครับเป็นการสุ่มตึง น่าจะใช่ ก็ต้อง รอดูหลายๆตาเพราะว่าส่วนตัวมีแต่ไปตีเขาไงไม่เคยเจอเขามาตีเนี่ยเพิ่งจะมาเจอ มาคลิปต่อตอนกลางคืนนะครับแต่ทีมเนี่ยแน่นอนว่าไปทางทรงนี้แล้วอีกทีมที่น่าสนใจจะเป็นลูกอมมิ้นแล้วก็มีเจ้าตัวเนี้ยแต่ว่าต้องใช้ปริมาณดาวคุกกี้ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะลูกอมมิ้นเนี่ยการฮิลต่างๆมันสู้ กับสแนปดราก้อนคือสแนปมันได้เรื่องความเสียหายแล้วก็เป็นอมตะนะครับดังนั้นต้องปั้นให้มันตึงก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้จริง15ถ้วยโอ้โห ทีมเดียวกันเหรอเขาฮิวแค่นิดเดียว เขาอาจจะไปเปิดเป็น cool time ก็ได้ สำหรับฟิลเขานะครับ แป๊บหนึ่งเหมือนผมเนี่ยจะเปิดไปนี่ไงโอ้โหว่าแล้วนะก่อนอัดคลิปเนี่ยผมไปเก็บมาเป็น5ดาวแล้วลืมอัพ <laughs> เหมือนต่อให้ชาวบ้านเขาเลยวะอ่ะไปใหม่โอ้โหมันวิ่งอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยสตาร์แสงจันทร์ว่ะ โอเค3 damage นะครับ Elite Master 4 1579คือช่วงนี้ใครที่ต้องการเก็บโปรไฟล์ top 500นะครับผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือถ้าคุณมีคิมสันจัดทีม meta ได้รีบตายแต่ถ้าคนไม่มีเนี่ยโอ้โหเหนื่อยหน่อยนะครับกว่าจะขึ้นได้ <laughs> โอ้โหดูปริมาณเลือดมันแตกต่างกันจริงๆนะครับ ทั้งที่ตัวฮิวเท่ากันแต่ว่าปริมาณเลือดเนี่ยมันแตกต่างเพราะโล่ของเขาหายไป แต่เรายังมีโล่อยู่ไง มีผลมาก ดู <laughs> โอ้โห ยกตี้จริงๆปึ้งปึง ขนาด ID เนี้ยเป็น ID สายฟรีที่ของแบบน้อยท็อปปิ้งจัดแบบไม่ได้ดังใจผมเลยยังทำได้ขนาดนี้นะครับถ้าเป็นเซิร์ฟ dark ที่คุณมีท็อปปิ้งแน่นๆรับรองทีมนี้โคตรตึงเฮ้ยทีมบ้าพลังซีรอนว่ะลองไหมเอาไหมอ่ะไหนๆก็เจอแล้วนานๆทีจะเจอนะครับลองดูว่าเขาจะตีเราเข้าหรือเปล่า มา1492นะครับปุ๊บเว็บแรกโอ้อุ้ยหายไปเกือบหมด โคตรขี้โกงเลยว่ะทีมเราไม่ค่อยโกงเลยว่ะทุกคนแม่งของจริงบอกเลยบ้าพลังเจอมาเนี่ยร้องนะครับ ร้องนะครับเจอแบบนี้ <laughs> อุ้ยซีรอนมันอึดจังแตกไปโอ้โหโถมครั้งเดียวเนี่ยคือแตกหมดเลยอะ โคตรสุดอันดับ608เดี๋ยวเราจะไต่ขึ้นไป500ให้ได้นะครับเฮ้ยมันหมุนอะไรนักหนาวะ เน็ตผมเป็นไรเนี่ย อ้าวทีมแบบเดียวกันเขาไม่มีตัวล้างโล่นะครับบอกเลยสาหัสตั้งแต่ต้นเกมแน่นอนมา1371โถมครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูปริมาณเลือดทุกคนโอ้โห เริ่มต้นเกมเขาเหลือ30โดนหนักหน่วงตัว damage ไปแล้วนะครับ Stardust ไปคือจบจริงๆโอ้ยแบ็คเพอร์มุดหนียังไม่ตายเดี๋ยวก่อนอยู่ขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บ แทงจึก คิมสัน เราโอ้ยไม่ใช่คิมสันไอ้เจ้าแมงกะพรุนนะครับ Stardust ปิดเกม โดดถึงหนึ่ง ตูมโอ้โหยังไม่ทันลงแรงจัดบอกเลยว่าแรงจัดนะครับทีมนี้มันโคตรน่าใช้เพราะว่ามันแก้ทาง meta ที่เป็น3 damage ได้ดีมากนะครับพลิกเกมเลยโอ้โห ดูเอา rank ขึ้นรัวๆ Elite Master 2 ในช่วงนี้ก็จะเป็น top 500 แล้วมั้ง น่าจะใกล้แล้ว เฮ้ย3 damage ดูดิแสงจันทร์10 ดาวเฮ้ยแสงจันทร์9 ดาวอ้าวเอาหน่อยคนนี้โคตรตึงแน่นอนครับ ปัปปะแลนโอ้โหเจอของแบบโคตรแข็งถ้าแพ้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับของต่างกันเกินไป451โอ้โหเขาหนักหน่วงใส่เราอะเฮ้ยเหมือนเขาไม่ตัวกระเด็นเลยว่ะใช่ไหม เฮ้ย <laughs> โอ้โหตบแสงจันทร์10 ดาวโคตรตึงบอกเลยโคตรตึงเอ้ยนิดนึงนิดนึง เรียบร้อยบอกเลยปิดเกมแล้วครับตัวเขาตายไปตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยคือมันลำบาก แมงกะพรุนเราตายไปแล้วก็จะมีการฮิวที่แรงมากนะครับเห็นไหมมันเหมือนมีตัวฮิวเพิ่มมาหนึ่งตัวพลิกเกมลูกเล่นเนี่ยมันจะ เป็น skill รูปแบบนะครับอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามันคล้ายกับไอ้เจ้าหมาป่าคลันเจ้าก็ชิปที่เมื่อตายจะมีหมาต่อแต่ตัวนี้ตายจะมีแมงกะพรุนต่อแต่รูปแบบ skill อะถ้าเป็นคลันหมามันจะช่วยตีแต่ตัวเนี้ยแมงกะพรุนจะช่วยฮิวนะครับน่าสนใจมากโอ้โหบวกรัวเลย บวกรัวจัด 2003อันนี้น่าจะเป็น2ฮิวนะครับเพราะว่าแบล็คเพิร์ลมาอยู่แถวหน้า อู้เจอลูกอมมิ้นเว้ยทุกคน เจอลูกอมมิ้นนะครับ 1,000 กับ 60อ้าวเปิดเกมโอ้โห <laughs> ลูกอมมิ้นโดนหนักตั้งแต่ต้นเกมมุด ดูดิ เพิ่งจะเริ่มเกมเขาเหลือ 40 นะครับ มันแตกต่างมากๆ จริงๆ damage นี่คนละเรื่องเลยอ่ะ โอ้โห ถึงแม้เราจะมีตัว damage หลักๆแค่ 2 ตัว แต่การล้างโล่เนี่ย แล้วไปเจอทีม1แท้งเขาอ่ะมีคิมสันก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาจะ sup ได้แค่ 2 ตัว ที่มีพลังโจมตีสูงสุดอีก 1 ตัวนี่คือแม่งโดนเต็มๆ แตกต่างกับป้าโฮลี่นะครับ ป้าคือ sup ทั้งทีม อันนี้จะเป็นจุดบอดของทีม meta ใหม่ในช่วงนี้ ก็ต้อง วัดกันไป 4,900 โอ้ย 2,400 เฮ้ย ลองไหม ลองไหมครับ เป็นซีลอนซาเบ meta อีกหนึ่งทีม อ่ะ จัดเลย ไหนๆก็เจอของแปลก ในช่วงเวลานี้ถือว่าเริ่มจะแปลกนะทีมซีลอนเนี่ย คือเอาง่ายๆถ้าใครเปิดได้คิมสันส่วนใหญ่เขาก็จะไปเล่นคิมสันกันแล้วนะครับ ซีลอนก็ต้องยอมรับว่าโดนแก้ทางหลายๆทีมมาก จริงๆ แต่เขาจะยื้อเกมได้ดีเนี่ยแหละสิ แล้วก็มีซอเบนะครับ คือถ้าเอา damage หนักกว่านี้ไปตีผมมองว่าน่าจะ จบเกมได้ไวกว่า เพราะว่าไอ้เจ้าแมงกะพรุนมันก็ไม่ได้ damage แรงเท่าไหร่ แต่มันดีตรงล้างโล่ไง อุ้ยแตกว่าเจอซอเบเล่นไหม แทง โหโอ้โหแมงกะพรุนเราช่วยฮิวดูปริมาณกัน ฮิวลงมา เอาละแบบเพิ่มเปิดเกม ตุ้มพร้อมกัน โอ้โห หมดตี หมดตี โอ้แต่ว่าซีรอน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 มึงอย่านะซีรอนเสียวเสียวเสียวอุ้ยอึดเกิดเรียบร้อยพาเฟ่นะครับ <laughs> โอ้โห ก็ยังได้อยู่ คือ มันเหมือนตัวที่แบบช่วยเสริม damage แล้วก็รอมันตาย แล้วก็มี combo อื่นเสริมมาพลิกแผกไปนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองไป test กันดูเล่นโคตรมัน